สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ รอบที่ผ่านมาวันจันทร์ไม่มีการประกาศผลนะครับ เรามาดูแนวทางของวันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนาของช่องเลขพาเฮง Channel จะเป็นแบบชุด สิบแปด ประตูนะครับ ก็จะมีสามนะครับ จะตัดให้หลักละหกตัวนะครับ หลักสามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักสี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง ถ้าตัวเลขยังไม่โดนใจไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับหลักสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักห้านะครับท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้อย่างพอสนุกนะครับแนวทางนี้แอดให้ฟรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ แอดให้เด่นไปที่ สี่กับแปดนะครับ ตัวเด่นของหลักสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ เด่นของหลักแปดก็จะมี สามแปด สี่แปด ห้าแปด นะครับ ท่านผู้ชมก็ถ้าจะนำไปใช้ก็เลือกไปใช้เอานะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ชุดสามตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่านนะครับ ชุดสามตัวก็จะมี หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปด สี่สี่เก้า สี่ห้าแปด แปดสี่หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ